สวัสดีค่ะ เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ จากบริษัท winkwhite นะคะ ว่า เอาซื้อกล่องสุ่มมา2กล่องนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างเรามาเปิดดูกันข้างในนะคะ เปิดกล่องข้างล่างก่อน แต่ตื่นเต้นอะ <laughs> ว่าจะได้อะไรกัน มาดูนะคะ มาดูนะ ดูพร้อมๆกันค่ะทุกคน ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น มาดูนะคะ มาดูค่ะ ดูค่ะ ได้ จะมีอะไรอยู่ข้างใน ว่าจะได้อะไรกัน ติ๊ง มีเครื่องสำอาง อันนี้มีกล่อง นี่ค่ะ ก็จะได้เครื่องสำอางของบริษัททางบริษัทนะคะ จะมี ของใช้ มีของใช้ มีครีม อันนี้ก็น่าจะเป็นครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดด อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสบู่นะคะ เนี่ยนะสบู่ อันนี้เป็นเจดี้ นะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นครีมบำรุงนะคะ นี่ทา น่าจะเป็นครีมบำรุงหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็น่าจะเป็น อ๋อ ครีมทาหน้า ครีมทาหน้านะคะ ตัวนี้เป็นครีมทาหน้านะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น อยู่นี่ค่ะ อันนี้กล่องที่หนึ่งนะคะ อันนี้กล่องที่หนึ่ง มีการ์ดด้วยค่ะ มีการ์ดด้วยนะคะ การ์ด โอเค เราเก็บก่อนนะคะ กล่องนี้เก็บก่อน ลุ้นอีกกล่องหนึ่งลุ้นอีกกล่องหนึ่งนะคะ ว่าจะได้อะไรกล่อง โคค่าโคค่าเหมือนมีกล่องอีก <laughs> ว่าจะมีอะไร มาลุ้นอีกกล่องหนึ่งนะ เหมือน ติงติงติงติ
การ
งติงติง เหมือนกันทั้งสองกล่องเลย
นี่
เหมือนกันเลยค่ะ ได้สินค้ามาเหมือนกันสองกล่องเลย เหมือนกันเลย ได้ของใช้ของกินนะคะ ของกินของใช้ค่ะ แล้วก็เราก็ขอจบการเท่านี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ